อ้าว ยายหลั่น อยู่ว่างๆ มาท่องแม่สูตรคูณเล่นกัน เหลือแม่ 12 แม่ 2 ฮอดแม่ 11 ได้ไปแล้ว แต่ก็ยังบ่มีเวลาท่องแม่ 12 กันเลย ได้แล้วบ่ เอา คันได้เสียงดังๆ ให้ฟังดู
12 หนึ่งเป็น 12 12 สองเป็น 24 12 สามเป็น 36 12 สี่เป็น 48 12 ห้าเป็น 60 12 หกเป็น 72 12 เจ็ดเป็น 84 12 แปดเป็น 96 12 เก้าเป็น 108 12 10 เป็น 120 12 11 เป็น 132 12 12 เป็น 144
มันคือตะกุกตะกักแบบนั้นน่ะ
ก็ได้เบิดละ แล้วหากเป็นกระตุกกระตัก
<laughs>
มันคิด ย้าน
ย้านผิด
ย้านผิดหลายแล้วคิดไปน่ะ
ฮะ ตื่นเต้นเตะ
เออ มันสั่นน่ะ
โอ้ เอา ถือว่าผ่านเนาะ ผ่านบ่
ผ่าน
ผ่านซะเตะ
เออ ผ่านซะ
โอ้ กระตุกกระตักเลย บ่เป็นตาผ่านเลย